เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ร้อยตำรวจเอกมโนต ทิพย์เวช รองสารวัตรสอบสวนสภ.บางละมุง ได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดภายในห้องพักในอาคารพาณิชย์ชั้นสอง ติดถนนสุขุมวิท สี่สิบเอ็ด ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ที่เกิดเหตุได้ทุบประตูขึ้นไปบนชั้นสอง พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายไทยไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ หกสิบ ปี นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่บนเตียงนอน ในสภาพนอนขึ้นอืด น้ำเหลืองไหลนองพื้น คาดว่าเสียชีวิตแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ วัน ตรวจสอบภายในห้องพักไม่พบการรื้อค้นแต่อย่างใด จากการสอบถามนายนูนคำแก้ว อายุ สี่สิบเจ็ด ปี เพื่อนร่วมงาน เล่าว่าผู้เสียชีวิตเป็นคนดูแลอาคารพาณิชย์ ช่วงสิ้นเดือนทางเจ้าของตึกได้ให้ตนไปชวนผู้เสียชีวิตไปรับประทานอาหาร แต่โทรไปหลายสายติดต่อไม่ได้ ตนจึงไปที่หน้าตึกไปตะโกนเรียก แต่ก็ไม่มีการตอบรับ จึงตัดสินใจพังประตูเข้าไปดูบนชั้นสองเมื่อเข้าไปถึงกับต้องตกใจ เมื่อพบว่าผู้เสียชีวิตนอนขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ จากนั้นตนจึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว จึงได้มอบศพให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลบางละมุง รอญาติมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป
ได้ไงครับว่า รู้ได้ไงครับว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ข้างบน
คือทุกสิ้น ทุกสิ้นเดือนน่ะ ทุกสิ้นเดือนน่ะพอดีเจ้านายมาเถ้าแก่มาเขาจะพาไปกินข้าวกินอะไรด้วยกันแต่โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ โทรศัพท์อะติดต่อไม่ได้แล้วก็ให้มาดู ตะโกนจนเสียงแหกเสียงแห้ง ตะโกนไม่ได้ก็ไม่ได้ยินเลยต้องใช้ค้อนทุบแล้วทุบไปดูข้างในผมเห็นแปลกๆแบบกลิ่นมันเหม็นผมเดินไปหาป้อมยามตรงนี้ ไปเรียกเขามาดู นี่แหละแค่นี้แหละ
อ๋อเราเรางัดเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่เลยคุณใช้ค้อนตีเข้าไปเลยแต่น้องชายผม
อ่ะแล้วเขาทำงานอะไรครับเขาเขาเป็นคนเฝ้าตึกครับ
อะไรนะ
เขาเป็นคนเฝ้าตึกเหรอครับ
ใช่เขาเฝ้าตึก
อ๋อเขาเฝ้าตึกที่นี้อยู่ใช่ไหม
ใช่เขาเป็นลูกน้องของเสี่ยเฝ้าตึก
สนับสนุนข่าวโดย Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้